สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ท่านกำลังพบกับผมเปรม Channel นะฮะ วันนี้มีคนท้าผมมานะฮะ แล้วผมก็รับคำท้านะฮะ เขาชื่อว่าเกมเมอร์ทีวีนั่นเองนะฮะ ทุกท่านอาจจะไม่รู้จักตอนนี้ channel เขาไม่ค่อยดังนะฮะ เขาท้าผมมาในการสร้างบ้านนะฮะ แล้วผมก็จะมาสร้างให้ นะฮะ อืม สร้างอุปกรณ์เลย หาก่อนนะฮะ แป๊บแป๊บ ไม่ได้เตรียมฮะ โทษโทษครับ โทษ มันจะมีอันนี้ ประมาณนี้แหละ อาจจะได้ยินเสียงเพลงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดฟังไปดีๆ มันก็เพราะนะฮะ กระจก การสร้างบ้านที่ดี นะเดี๋ยวสร้างก่อน ก็ ตือ โอเค เฮ้ยเกมเมอร์ทีวีเจ้ามังอาจท้าข้ามา ข้าต้องชนะเจ้าแน่เลยเกมเมอร์ทีวี โอเค นี่คือการท้าแข่งสร้างบ้าน ระหว่างเกมเมอร์ทีวี versus เปรม Channel นะฮะ สร้างเลย เดี๋ยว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 ว่ากระจกก็ได้นะที่จริงอะ แล้วไฟก็ไม่ต้องใช้ท็อต จะใช้เป็นระบบวงจรสวยๆ อ่าคุณเกมเมอร์ทีวีต้องอึ้งแน่นอน <laughs> โอเค เราก็ต้องมา มีอันนี้มีกี่อันว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหก หนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก สอง เออ เสียงอะไรเนี่ยน่ารำคาญจิ๊บเป๋งเลย วันนี้ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาเล่น slither dot oi กัน เกมงูงูนั่นเองนะครับ และคุณทีวีตี คุณทีวีติวนั่นนะครับ ทุกท่านอาจจะไม่รู้จักเขาชื่อว่า channel เขาชื่อว่าทีวีติวนะฮะ ทีวี ดี ติวนะฮะ ทีวี ดีติว เขาก็ท้าผมเหมือนกันฮะ แล้วผมก็จะท้าคืนครับ ไม่ได้ครับ เราต้องส่งต่อไป ไม่งั้นไม่ดี เออ ทำไงอ่ะดีวะ มันจะทำจากกี้เด้อเออ สวยดี นี่ก็เป็นบ้านที่คิดเอาเองนะฮะ ไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใครเข้าไปเลย อืม ก็เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน บ้านแบบไมค์ครามันก็อาจจะสวยนะฮะ มันสวย ขอแค่ชั้นเดียวก็พอนะฮะ แค่ชั้นเดียวก็จะว่าต่อแล้ว ขี้เกียจใส่กระจกเพิ่ม มันก็เอาแค่ชั้นเดียวแล้วกันนะฮะ ท่านผู้ชมทุกท่านก็เอาแค่ชั้นเดียวแล้วกัน <coughs> วันที่ผมอัดอยู่เป็นวันไหว้ครูนะฮะ ผมมาอัดวันไหว้ครูเลย เพื่ออะไรอาจจะสมหวัง อุตส่าห์ทำได้มาถึงสามสิบสองซับแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่ดี ที่ดีมากๆ นะฮะ ดักตะวันชาแนลเขาก็มีสามสิบสองซับเท่าผมนะฮะ ก็ต้องขอบคุณมากที่สุดเลยครับที่มาช่วยกดไลค์และ subscribe นะฮะ เป็นการสนับสนุนที่ดีมากเลยครับ ก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่ง ว่า นี่ก็ไม่ต้อง layer layer นี่ นี่ก็ เออ เอาให้สวยๆเลยท้าแข่งสร้างบ้านใช่ไหม มา วี เอส กัน ตบ อืออือ เอาวางไว้อย่างนี้เลย ผมก็เป็นเด็กชายป .สี่ นะคะ ชื่อว่าเด็กชายปานัทแก้วมณี นามสกุลอย่าง อย่างสวย เยอะ เยอะสองอันเลย สวิตนะสวิต น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ เออเออเออ เออ เออต้องซักให้สวย เปิดเปิดปิดไฟที่ดี เออ เดี๋ยวคิดก่อนหลังคาจะเอายังไงดีนะฮะ เนี้ยแหละแรม ก็ต้องของเงียบไปแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีไม่ค่อยมีเรื่องให้คุยแล้วนะฮะท่านผู้ชมทุกท่าน ไม่รู้จะคุยอะไรละ โอเค เดี๋ยวผมจะเป็นคนที่ท้าดาร์กตะวัน Channel ดาร์กตะวัน Channel ผมขอท้าคุณ ให้สร้างบ้านสวยๆแข่งกับผมและเกมเมอร์ทีวี นะ คุณดาร์กตะวัน Channel คุณต้องทำให้ได้ ผมให้เวลาคุณประมาณหนึ่งอาทิตย์ ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้รับจดหมายเลย คุณจะได้คะแนนศูนย์ นะฮะ
โอ้โห ขึ้นมาเนียนเลยหนังสือหนังหาไม่เก็บ
นะครับ โอเคมา มาทำต่อนะฮะ บ้านก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะ ขอเอาอย่างนี้นะฮะ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียง นะก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เอื้อ อย่างนี้ก็สวยนะ โอเคครับ ผู้ชมทุกท่านนะฮะ คลิปนี้อาจจะต้องมีคลิปสองนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตอนที่สองก็จะเป็นตอนจบนะฮะ หรือว่าไม่มีก็ได้นะฮะ อาจจะไม่มี อืม สวยละ เก็บไปเลย เออ เออ อันนี้ก็ว่าไปอ่ะ เออ เพราะบ้านแบบผมก็สวยดีนะฮะ เดี๋ยว part สองอาจจะมาตกแต่งบ้าน ไม่ part สองก็จะมาสร้างบ้านต่อ เออ ต้องกดชิปนะฮะ ไม่กดชิปมันไม่ดี มันจะไม่เท่ไม่ดีแล้วไม่ ไม่ไม่ ไม่เร็ว คือถ้ากดชิปมันจะดี มีซอมบี้ด้วยเสียงซอมบี้ก็มีนะฮะ อืม เกม ซี โอ เอ็ม สอง ตอนที่สองก็จะมาแล้วแต่ต้องเล่นซันเชอร์ก่อนนะฮะ เออ จะเสร็จแล้ว อุ้ย ดาวตะวันชาแนลเขาเอาชีวิตรอดอีกแล้ว โอ้โหนึกว่าเพลงไม่มาแล้ว เอาอีกแล้วเพลงนี้อีกแล้วฮะ โย ผมไม่ต้องหรอก งอ ตายแล้ว
นี่วิดีโอ Minecraft เพลงนี้ดีกว่า วิดีโอเพลง
เปิดดิ โอเคครับ
ไมค์ครับ
เหรอ
เขาทำเป็นไมค์ครับ
อ๋อมีวัดไหมครับด้วย ทุกท่านอาจไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วยนะ
สวยด้วยเพลงนี่
นี่มันการ์ตูนไมน์คราฟต์ชัดๆเลย อยากได้หนึ่งแสนเร็วๆจัง ถ้าก็ได้หนึ่งแสนผมก็ อะไรจะฉลองให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะ คือ channel ผมก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Minecraft อย่างเดียวเหมือนพี่คัชชานะฮะ แต่เราไม่ได้มาแนวพี่คัชชานะฮะ ตกแต่งบ้านนะฮะที่เหลือ ผมไม่ค่อยเก่งกับตกแต่งบ้านสักเท่าไหร่ ขอเอาแค่ ดอกไม้เพิ่มมาแล้วกัน ผมไม่ค่อย ชอบ นี่ฮะ อืมอยู่ไหนวะ ง่าย ก็อันนี้ หรือไม่เอาดีกว่าไม่สวยไม่สวย อืม ไป
ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แล้วเหตุใดเล่า
โอเคอยู่ไหนวะ
ทุกทุกอย่าง
อันนี้นะ ปุ๊บ
หันมาเจอเจอหันมาจ้องมองและลองสนใจ และตอนสุดท้ายก็คงต้องตายในตอนจบ
เออ
ไม่มีใครคบไม่มีใคร
อ๋อก็เสร็จไปแล้วนะครับ กลับบ้านนะฮะ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ เสร็จไปแล้วครับสำหรับบ้านนะฮะ คนต่อไปที่ผมจะท้า คือคุณดาร์กตะวัน Channel ฮะ ผมให้เวลาคุณหนึ่งอาทิตย์ครับ ในการสร้างบ้านนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะ แล้วก็ subscribe นะฮะ ซึ่งเป็นการสนับสนุนที่ดีมาก อย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย